ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ แกงสับนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาสอนการเช่ารถเข็นของ Super Novice กันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราไปเช่ารถเข็นที่คาฟ้าแล้วเนี่ย คาฟ้าเนี่ย จะไม่สามารถให้เราเช่าได้นะครับ เพราะว่ารถเข็นอันนี้คาฟ้าจะบอกว่าเป็นของพ่อค้านะครับ วิธีการที่เราต้องเช่ารถเข็นของ Super Novice ได้ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง warp มาที่เมืองเนี่ยครับนักดาบเนี่ยครับเมืองที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือเมืองอิสลุดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็ warp ไปที่ แอนดิบารันหรือเมืองนากานั่นเองนะฮะ ให้เรา warp กันไปเลยนะฮะ แล้วเมื่อเรามาถึงเมืองแอนดิบารันแล้วนะครับ ให้เรา ขึ้นไปข้างบนนะครับซ้าย ซ้ายซ้ายข้างบนนะครับ เกือบสุดเลยนะฮะ โอเคเราก็เดินขึ้นไปนะครับเรื่อยๆ ถึงหรือยัง อยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะแถวๆนี้นะครับ อาจจะมีคาฟ้าอยู่ตรงหน้าประตูนี่นะครับ ไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวที่อยู่ข้าง ข้างนี้นะครับ ข้างนี้เลย จะหลบอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คุยกับเขานะฮะ ค่าเช่านี่จะอยู่ประมาณ 1,900 นะครับ โอเคทำไมจะไม่ล่ะ โอเค ส่งรถนั้นมานะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเช่ารถเข็นของ Super Novice นะครับ ใครสนใจอยากเล่น Super Novice เนี่ยก็ต้องเป็นNovice Level 45 ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนอาชีพนะครับ ถึงจะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับผม แล้วก็ให้เราอัพ skill รถเข็นไว้ด้วยนะครับผม แต่แนะนำว่าให้อัพไว้เต็ม 10 นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ